สวัสดีค่ะ ช่อง Ora ยู เค นะคะ หลังจากคลิปที่แล้วลงลงไว้ก็คือเราไปดูศูนย์ช่วยเหลือสัตว์นะคะ หรือว่า Animal Rescue นะคะแต่วันนี้เราก็จะไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า The Retirement Home for Cat นะคะแปลตรงๆก็คือเกษียณนะแมวสำหรับแมวที่เกษียณนะคะ เราก็จะไปไปถามไถ่ว่ามันหมายความว่ายังไงเขารับแมวอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะไปดูรายละเอียด
เรากำลังจะไปดูบ้านแมวนะคะบ้านที่เขา
แล้วก็ทีนี้
ที่เรา
มันต่างกันยังไงกับ
เสาะหาดู
กับศูนย์ช่วยเหลือสัตว์แล้วก็มันต่างกันยังไงกับที่รับฝากเลี้ยงชั่วคราว
ว่าที่ไหนที่เขาจะรับเลี้ยงแมว retirement home for
หรือว่าที่เขาเรียกว่า Cattery นะ คะ
Why they say that that retirement is cat retirement?
อ่าเราก็จะ นัดเวลาเขาไว้นะคะ สิบสองโมงและเที่ยงครึ่งค่ะ
อ๋อโอเค
เที่ยงครึ่ง
ทำไมเขาพูดว่า retirement cat
อ่าเขาจะไม่ไม่ไม่ให้คนเข้าไปดูได้ตลอดเวลานะคะ
เอ่อ เอ่อ
ถ้าใครอยากไปก็คือต้องเป็นเคสที่อ่า
cat home มันเป็นความหมายมันก็คือว่า
โทรไปจองแล้วก็มี
คนที่เขาไม่พร้อมที่จะดูแลแมวอีกแล้วประมาณนั้นเขาก็จะรับเลี้ยงต่อ
เหตุผลอะไรจะไปดูทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ กำลังหาบ้านให้น้องให้แมวของเราอยู่นะคะ
นะคะ เราก็เลยดู
เพราะว่าเราจะกลับไปเมืองไทยแล้วทีเนี้ย
เราก็เลยหาดูว่า สถานที่เป็นยังไง
ด้วยร้อยแปดพันเก้าด้วยสุขภาพของน้องด้วยด้วยหลายๆอย่างนะคะ
เราดูวิดีโอดูอะไรหลายๆอย่างแล้วเรารู้สึกว่า มันน่าจะดีเราก็เลยไปดูว่า
เราก็เลยคิดว่าเราจะหา บ้านที่นี่ให้น้องดูก่อน
สถานที่เขาเป็นยังไงโอเคไหม
ว่าถ้าเขาได้บ้านที่ดี
แมวเราอยู่ได้ไหม
เราก็จะ
เหตุผลอะไรทำไมเราไม่เอาแมวไปอยู่ใน
ยอมให้เขาอยู่นะคะ คือพยายามหลายๆทางนะคะ
นะคะ เรามีเหตุผล
ก็อันนี้ก็เป็น
เราหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับเขา
อีกที่ทางเลือกหนึ่งที่เรา
เท่าที่เราคิดว่ามันเป็นไปได้
เราอยากจะรู้ว่าเขาเหมาะที่จะอยู่ตรงนี้ไหมนะคะเราไปดูกันเลยเนาะ
เราก็เลยกำลังจะไปนะคะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
จะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วเด็กต้องนัดด้วยนะ เรานัดนะคะ วันนี้ Lincoln Touch of Cat นะคะนี่เขตที่เราอยู่จะเป็นเขต Lincolnshire นะคะเขต Lincolnshire ก็จะนอกเมืองมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ขับจากบ้านจะเป็นฟาร์ม นี่เราบรรยากาศโล่งโปร่งสดชื่น อันนี้จะเป็น conservatory แต่เขาบอกห้ามเข้า เพราะมีแมวอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็นี่จะเป็นรถประจำ น่าจะเป็นรถรับส่งหรือว่ารถใช้งานในฟาร์มเนาะ น่ารักไหมโอเค เข้าไปดูว่าเขาจะให้เราถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะคะ Please bell over there you see bell here เขาบอกให้กด bell อู้ดอกกุหลาบกำลังออกดอกเชียวดอกกุหลาบกำลังออกดอกเห็นไหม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 จะมีคนมารับเราไหมเนาะอืมลานกว้างใหญ่ไพศาลมีคนมารับเราแล้ว ขอเขาแล้ว ว่าให้ถ่ายวิดีโอได้ไหม เขาบอกให้ถ่ายได้ โอ้ย
ชมไปด้วยกันเลยนะคะอ่ามันจะมีสองฝั่งนะคะ
Hi โอ้น่ารักจัง
ฝั่งนี้ฝั่งที่เราเข้าห้อง
ฮัลโหล
เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะ
ฮัลโหล โอ้แมวเยอะแมวเยอะ
ก็มองเข้าไปก็จะมีแมว
อันนี้มันอาจจะ
น่ารักเห็นแมวไม่ได้นี่
สะท้อนแสงหน่อย
อืม เห็นแมวไม่ได้ใจสลาย นะคะ มีความรู้สึกว่าอยู่ได้อยู่ได้ทั้งวันเลยนะตรงเนี้ย
อันนี้ก็เป็นที่แมวอยู่
<laughs> ถ้าจะให้อยู่ได้อยู่ได้ทั้งวันดูสิ
โซนหนึ่ง โอ้มีหลายห้องมากเลย
บ้านก็ น่าอยู่น่าอยู่ทั้งนั้นเลยค่ะเหมือนเขา
นี่แต่แมวแต่แมวแต่แมวทั้งนั้นเลย
ต่อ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 เป็น conservatory เนาะเป็น
แต่ถ้าจะเอามาฝากไว้นี่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ
กระจกกระจก แมวจะได้มองทะลุซ้ายทะลุขวาได้ด้วย
อันนี้ก็แมว เป็นไงลูก
ติดฟาร์มอ่ะข้าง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 สองข้างเป็นฟาร์มหมดเลยอากาศดี
อ่ะแล้วเข้าไปตรงนี้ หายา ใช่
คนที่มารับเราจะเป็นอ่า เป็นอ่าเป็นหมอเป็นเขาเรียกปศุปศุสัตว์ใช่ไหมสัตวแพทย์ใช่ไหมคะอ่านั่นแหละเป็น หมอเป็นหมอรักษาสัตว์เนี่ยนะคะ
Seven I think
มีหมอประจำอยู่ที่นี่สองคนนะคะ
he stay cat อันนี้
อืมอันนี้จะเป็นห้องแรกโซนแรกที่เราเข้ามาดูนะคะ เป็นฝั่งขวามือ เราเดินเข้ามา อ่าเป็นโล่งแมวเขาก็จะ
อืม ไอ้จุ๊บ
ดูแล้วมีห้องคือประตูเขาจะเปิดทะลุกันได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องส้วมของเขานะคะ ก็เข้ามาก็จะมีกลิ่นนิดหน่อยนะ เพราะว่าเรามาเที่ยงแล้วก็อาจจะมีฉี่มีอะไร ก็มีกลิ่น
ไหน
กลิ่นกลิ่นแมวอะเนาะกลิ่นอึอึแมวฉี่แมว แมวทุกตัวจะ
ไงลูก
ดูแล้วจะแก่นะคะ
เป็นไงลูกหือ
เพราะสมชื่อที่ว่าแมวเกษียณจริงๆ แมวทุกตัวก็จะ
เป็นไงลูก
น่าจะอายุมากกว่า
หอมเลยอืม
สิบปีขึ้น เจ็ดปีขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนแมวเราก็ เจ็ดถึงแปด ปีค่ะเพราะเขาเคยเป็นแมวจรมาก่อนเราไม่แน่ใจอายุเนาะ
ส่วนมากจะเป็นแมวแก่ๆนะเนี่ย
ก็
Retirement อ่ะเป็นไงลูกโอ้ยสวยนะเราอ่ะ
กำลังเนี่ยมาดูว่าเขาอยู่ได้ไหม สถานที่เป็นไงเขาผ่อนคลายไหม
สวยนะเรานี่
อะไรประมาณนี้ สะอาดสะอ้านไหม
แก่แล้ว
สะอาดมากค่ะตรงนี้สะอาดมาก
ไปนี่
แต่ก็จะมีกลิ่นนิดหน่อย
นอนเต็มเลย
นะคะ แต่ว่าบางห้องที่เราไป มันก็จะเป็นโซนๆอะนะคะ โซนไหนห้องมันใกล้ส้วม
ฮะอุ้ยขี้กลัวเหรอลูก
แมวเขาก็จะมีกลิ่นเป็นเรื่องปกติ
ขี้กลัวไหม
แล้วก็ โซนไหนที่ ที่มันห่างห่างห่างแล้วเขาเปิดหน้าต่างด้วยนะ มันก็จะไม่มีกลิ่น เนี่ยค่ะ มันอยู่ที่ว่าแมวเขาจะชอบใจอยู่ตรงไหน เพราะว่าห้องทุกห้องทะลุกันได้หมดเลยค่ะ ยาวไปหมดเลย ใครชอบมุมไหนโซนไหนก็จัดเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยู่ในนี้เขาก็จะมี ห้องปฐมพยาบาลเขาเรียกว่าห้องดูแลสัตว์ให้เรียบร้อยหมดเลย ไม่ต้องพาสัตว์ไปที่อื่นแล้ว เพราะว่าเขามีหมอประจำนะคะ แล้วก็ เขาจะเป็นห้องกว้างค่ะ เดี๋ยวเราเราก็จะเจอละโซนนี้ก็จะเป็นห้องหมอนะคะ ห้องที่ดูแลปฐมพยาบาลเขา เรื่องทำฟันเรื่องการเรื่องการรักษาพยาบาล รู้สึกเขาจะมีการ support จากต่างประเทศด้วยนะ จากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์โลกอะนะคะ เพราะว่าแมวเขาอยู่ตรงนี้ก็ร้อยกว่าตัวร้อยห้าสิบหรือร้อยห้าตัวนี้จำไม่ได้ต้องต้องฟังต้องฟังเสียงจำไม่ได้จริงๆร้อยห้าหรือร้อยห้าสิบเนี่ย น่าจะร้อยห้าตัว hundred fifteen หรือ hundred fifty นี่แหละประมาณนี้นะ อืม ก็เนี่ยค่ะเขาเขาจะอยู่กันสบายๆ เขาบอกว่าอยู่ที่นี่จะไม่มีการรบราฆ่าฟันระหว่างแมวนะคะ เพราะว่าเขามีห้องทะลุ ทะลุกันได้ก็คือถ้ามีการรบตรงนี้แมวเขาจะไม่ชอบการรบนะเขาจะไม่ไม่นี่เขาจะไปอยู่ในห้องที่มันเงียบสงบนะคะ เพราะว่าทุกตัวนี่ก็ก็คือแมวเกษียณนะนะเขาจะต้องการความเงียบสงบแล้วเขาไม่ต้องการรบราฆ่าฟันละส่วนนี้จะเป็นห้องรักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็แมวตรงนี้ที่เห็นอยู่ในนี้ก็จะเป็นแมวที่เขามาจากฟาร์ม ที่เขาคลอดลูกแล้วก็ที่คลอดลูกตามฟาร์มไม่มีเจ้าของหรือว่าแมวที่มันชอบอิสระหรือมาคลอดลูกเขาก็ต้องต้องช่วยเหลือเหลือมาอยู่ที่นี้ แล้วก็มาดูแลมาให้วัคซงวัคซีนอะไรให้ครบก่อน แล้วก็รอรอ rehome เอ่อรอคนมารับไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ประกาศหาคนเลี้ยงอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้จะเป็นคอกคอกนี้เยอะแม่แม่ไม่มีนะคะคอกนี้ อันนี้ก็จะเป็นแมวเล็กเหมือนกัน แม่ก็ไม่มีเหมือนกัน คือเขาคงไปช่วยเหลือมานะคะ แต่ตัวนี้ได้มาทั้งแม่ทั้งลูกนะคะกำลังเพิ่งคลอดได้ได้สามวันสองสามวัน แม่เขายังอ่อนแออยู่นะคะ ห้องนี้จะเป็นอยู่ในห้องโซนของห้องปฐมพยาบาลนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากเลยตรงนี้นะคะ ก็ชมคลิปกันไปยาวๆเลยนะคะ ว่าห้องเขากว้างขวางแค่ไหนแล้วก็น่าอยู่ไหมนี่ห้องพยาบาลเขาสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ชมกันต่อได้เลยจ้า
And they allowed to go out sometime?
No, um, we, we'd love to do that. I mean, the, the room that you came in initially, that used to be an outdoor run, but we found six months out of the year, it just wasn't used. It was green, it was cold, it was wet, and we thought it's so silly. So we did change it into a conservatory, and they just love it, as you can see. <laughs> They're all in here, flaked out. Um, and they've got the views and things like that. They do adapt well, um, even ones that, you know, were predominantly outside. They do adapt very well, cats do. That's why it works with cats. It wouldn't work with dogs. Obviously, they bite, they pine after their owners too much. Cats are, they're anybody's, aren't they? They give them a bit of food. I mean, they'll, <laughs> they'll be anybody.
Yeah.
So, I know. So that's why it works as well as it does. Yeah. Um, but what I'll do, I'll hand you over to watch your step, it's a bit, bit steep. We'll go over and see Jane. Um, Jane is the founder of the charity, and she'll show you the, uh, the livelier side.
Yeah. Ah, yeah. Oh, that's one. Sleeping.
<laughs> Lots of names to remember.
Henry.
There's
Oh, such.
about a hundred and five, so I'll let you...
Oh, hundred and five in here. And then my
Yeah, not in here, there's...
oh
So there's probably about forty, forty-five in here, but this side, that was rude.
yeah.
This side, it's, it's a bit bigger and there's more cats there. Right, I'll let you chat.
Yeah. <laughs> Yeah, she want to go out.
<laughs> Yeah, you, you head out there.
Oh. Oh, this one out already.
Yeah, so that's one of our farm cats. She's been out here for years.
Come on.
She says no. No, thank you. <laughs>
<laughs> Don't touch me.
Right, come into this bit. You have to excuse the mess. We, we have a charity shop as well, so all of this stuff is for our
อืม
charity shop. So
มี charity shop ในนี้ด้วยสามารถ
hang on there, Jane.
สามารถซื้อของต่างๆที่เขาเอามาบริจาคได้ด้วย
<laughs> Do you want to swap these? So this is Jane, she's the founder of the charity, and she'll show you around the, the busier side.
Hello. Hi.
<laughs>
<laughs> And
The lady just filming, which I said was fine. So, yeah.
oh, we just
That's for Ukraine.
Yeah, we send things to the poor folks of Ukraine.
mm, oh
Well, the cats.
The poor, poor cats of Ukraine.
<laughs> Yeah.
yeah.
We have a chap that goes over once a month and physically takes it, so we know it's getting there okay.
Right.
Um,
Mm,
but yeah, we collect it in the charity shop.
yeah. Get here.
Yes, please. Come on out the way.
What kind of cat in this room?
These are all the retired ones.
Which are the same. Hello. You're not small. You're the big boy.
ค่ะ สรุปก็คือแมวที่จะมาอยู่ตรงบ้านเกษียณตรงนี้ได้นะคะ ก็คือเป็นแมวที่จะต้องมีอายุเยอะแล้วนะคะ ก็ก็คือว่าถ้าแมวเด็กเนี่ยเขาก็จะหาบ้านให้เราได้ด้วยนะคะ
Settle in.
แล้วก็ส่วน มากก็จะเป็นแมวที่แก่สังเกตดูนะคะ ส่วนมากเป็นแมวที่แก่คือเขาไม่มีเขาเรียกไม่มี activity มากมายแล้วก็คืออยู่กับที่ชอบสบายๆชิลๆแล้วไม่ต้องไปข้างนอกไม่ชอบออกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมาะกับตรงนี้มากนะคะก็ส่วนมากก็จะเป็นแมวที่เจ้าของเขา
อืม
ไม่สะดวกที่จะดูแลนะคะ เสียชีวิตบ้าง แล้วก็ย้ายถิ่นฐาน แล้วก็ไม่สะดวกที่จะเอาไปด้วย ด้วยสภาพ เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่ตรงนั้น มันไม่เหมาะที่แมวจะอยู่ ทำให้แมวเครียด ทำให้แมวป่วย คือมีคนใจร้าย มีหมาเยอะแยะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็ ก็อยู่ที่เจ้าของจะพิจารณาเนาะ ก็คือเอามา เอามาดูตรงนี้ได้ เพราะว่าก่อนที่จะเอามาเขาก็ต้องสอบประวัติของแมวตัวนั้นด้วยนะคะ แล้วก็เขาต้องรู้ว่าแมวเป็นลักษณะแบบไหน แล้วก็เพราะอะไรเราถึงต้องการที่จะเอาเขามาไว้ที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้แมวออกไปข้างนอกนะคะ อ่า เพราะว่ามันก็จะบางแมวบางตัวเขาก็จะชอบอิสระอะไรอย่างเงี้ย ถ้าลักษณะนั้นน่ะเขาบอกว่าให้หาบ้านให้เขาดีกว่า หาบ้านที่เขาแบบมีสวนมีอะไรให้เขาออกเข้าได้ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วก็คือแมวที่เขา
ไม่มี activity มาก ไม่ต้องการกระโดดโลดเต้น ไม่เล่น ไม่ ไม่ลบ ไม่ฟัน ไม่ ไม่จับสัตว์แล้ว ไม่อะไรแล้วเนี่ย เขาต้องการความสงบแล้วก็คือมาอยู่ตรงนี้ได้ ดูลักษณะก็คือแต่ละตัวนี่ก็ชิลๆสบายๆนะคะ แต่บางตัวเขาก็ วิ่งหาเราเนี่ยมีตัวหนึ่งที่ตามตลอด ตัวหรือสองตัวนะไปห้องไหนก็จะตามตลอด <laughs> ตามตลอดนะคะ นะแต่เขาจะมีหน้าต่างเปิดไว้ตลอดนะคะ เขาบอกว่า ตรงนี้ก็ เมื่อก่อนเขาเคยเราถามว่าทำไมไม่ให้เขาออกอะไรอย่างนี้เนาะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขามีโซนแรกอะที่ที่ติดกับโซนปฐมพยาบาลเขาให้ออกนะ แล้วอากาศที่นี่มีฝนมีแดดมีลม คือ อแมว เขาไม่ชอบสุดท้ายเขาก็คือ เขาก็คืออยู่ในไอ้นี่มากกว่า เขาชอบที่จะอยู่ในโซนในบ้านที่มิดชิดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยทำเป็นห้องปิดหมดเลยนะคะ คือเป็นห้องอที่ไม่ไม่สามารถเปิดให้ได้ออกตลอดเวลาได้ แต่ส่วนแมวที่เราเห็นข้างนอกก็คือแมวที่เขามาจากฟาร์มนะคะ แมวพวกนี้ก็คือแมวที่คลอดลูกตามฟาร์ม แล้วเขาอยู่ข้างนอกเขาชอบอิสระ แล้วก็เขาก็เอาอาหารให้แล้วก็สร้างบ้านข้างนอกให้อยู่นะ แล้วเราก็ถามเขาว่า สามารถมาเยี่ยมได้ไหม ถ้าเราเอามาให้แล้วอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า นัดมาเยี่ยมได้ แต่ไม่แนะนำให้มาบ่อยๆ เพราะว่าเหมือนกับว่าเอามาแล้วก็คือให้เขาลืมซะให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยเจ้าของมาดิฉันก็ได้กลับบ้านแล้วอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ มันจะเป็นการที่ทำให้เขา สับสนอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามีเขาก็ยกตัวอย่างว่าเคยมีคนหนึ่งเขามาเยี่ยมทุกอาทิตย์เลย มาทุกอาทิตย์เลย มาประมาณสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ <coughs> แล้วก็ พอพอหลังจากนั้นก็คือแมวแมววิ่งหลบเขาเลยนะคะ แมววิ่งหลบเลยเขาบอก เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามาแล้วเขาก็ไม่ได้กลับกลับไป เพราะฉะนั้น ก็ ฉันไม่เจอเธอดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้เขาพูดจริงหรือพูดขำนะประมาณประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราแมวเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยเขาก็จะอัปเดตให้นะคะ ส่งส่งภาพส่งไลน์กลุ่มส่งอะไรให้เราดูตลอด ถ้าเราต้องการนะ เขาก็ก็คือขอได้นะคะ ส่วน เอามาอยู่ก็ไม่ใช่จะจะอยู่ฟรีๆนะจ๊ะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้เขาด้วยนะ แปดร้อยกว่าปอนด์นะคะ เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ล่ะแปดร้อย พันหนึ่งก็สี่หมื่นเนาะแปดร้อยก็ประมาณสามหมื่นมะ สามหมื่นกว่าประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับ นั่นแหละก็ต้อง อืมนะช่วยเหลือกันไปแล้วก็ช่วยเหลือสัตว์เนาะเขาก็ก็ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ถ้าแมวแมวเรามาอยู่กับเขาสักสี่ปีสิบปีตายอย่างเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มมากนะคะ คุ้มมากกับการที่ถ้าเราแมวเราอยู่แล้วมีความสุขนะ คือบางศูนย์ช่วยเหลือเขาจะรับฟรีนะคะเขาจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนอกจากเราบริจาค แต่ตรงนี้เขากำหนดเลยค่ะ อย่างน้อยคุณต้องจ่ายเท่านี้ นะคะ นอกเหนือจากนั้นคุณอยากอยากจ่ายเพิ่ม คุณก็จ่ายเพิ่ม คุณก็มาบริจาคได้เขารับบริจาคด้วยนะคะ นี่แหละคือ นะคะ ความแตกต่างระหว่างศูนย์ช่วยเหลือสัตว์นะคะ แล้วก็ที่ Holiday แมวเนาะ Holiday แมวก็คือ ที่รับฝากแมวชั่วคราวนะคะ เวลาใครจะไป Holiday อะไรเงี้ยไปเที่ยวระยะสั้นๆเขาก็จะรับฝากไว้ ก็คิดเป็นคืนนะคะ คิดเป็นวันค่ะ วันละ มีอยู่ราคาอยู่ที่ แปด ปอนด์ เก้า ปอนด์ สิบ ปอนด์ อะไรประมาณนี้แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่สถานที่นะคะ แต่ที่เราจะไปล่าสุดเนี้ยอาทิตย์หน้าเราจะไปเที่ยว เราไปเจอที่ใหม่ล่าสุดนะคะ เพื่อนแฟนแนะนำมา แค่ หก ปอนด์ค่ะ เราไปดูมาแล้ว โอเคเลยค่ะ อาจจะดูเก่าหน่อยเพราะมันเป็นบ้านฟาร์มเนาะแต่ก็สะอาดสะอ้านกลิ่นดี ไม่มีไม่มีกลิ่นดิบที่แบบรุนแรงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปขอเขาถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะว่า บ้าน holiday สำหรับแมวเป็นยังไงบ้างนะคะ จะต่างจากเมืองไทยไหม ประมาณนั้นเนาะเอาไว้ดูเป็นนะสำหรับคน ทาสแมวนะคะสำหรับคนรักสัตว์นะคะ
Goodbye.
Take care. ฮัลโหลฮัลโหล เอ๋ ไปแล้วนะ นี่ไปแล้วนะ เสร็จแล้ว <laughs> Darling
Need to come home.
<sighs> ฝั่งนี้ตรงนี้จะเป็นห้องพยาบาลนะคะ ถ้าแมวแก่ๆเขารักษาแล้วมันไม่หายเขาก็จะฉีดยาให้ไปห้องนี้ นะทุกอย่างเสร็จสรรพในตรงนี้หมดเลยนะคะ Darling ล็อกเก็ต ตรงนั้นก็จะเป็นฟาร์ม ข้างหลังเราก็จะเป็นฟาร์ม very big
What?
very big <laughs> เออเรามาตรงนี้ เอ้า darling look look cat <laughs> you see the cat uh, for
Yeah, they have farm cats here too.
they have farm cat here.
Yeah.
Farm cat, what does it mean, farm cat?
Oh, they, they live wild outside.
อ๋อเขา
They're not,
มีแมวที่อาศัย อยู่ข้างนอกได้ด้วย
they're not coming. They have room like this where they,
เอ อ
they stay out. It's like Henry is like this.
แย่เขาอยากจะอยู่ข้างนอกก็ให้เขาอยู่ข้างนอกไป นะคะเขามีห้องแบบนี้ให้แมวอยู่ด้วย คือแมวตรงไหนที่เขา ชอบอิสระก็ให้เขาอยู่ข้างนอก ที่เขา ดูแลตัวเองได้ ได้ดีที่เขาอึดอัดที่อยู่ข้างในเนาะ แต่ไม่รู้เขาเอาเกมไหนมา มาดูว่า อ๋อ เป็นรอยแมวเดินเต็มเลยเนี่ย เดิน เมื่อกี้เห็นแมวมุดเข้าไปในพงหญ้าตรงนี้ไปไหนแล้วไม่รู้ ห้องเยอะเลย คือแต่ละห้องก็กระจายก็ก็ทะลุกันได้หมด อยู่ที่ว่าใครจะถนัดอยู่โซนไหน โซนเปิด โซนปิด โซนเป็นส่วนตัวส่วนตัวหนึ่ง แล้วก็กลับบ้านค่ะ ไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะ ให้ดูฟาร์มหน่อย ฟาร์มตรงนี้ มีคนรออยู่ มีคนกดดันอยู่ตรงนั้นในรถ <laughs> โอเคค่ะ
Lincolnshire, Worthy House.
ตอนแรกว่าจะไปแวะหาเพื่อนด้วย พอเขาอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆว่าเขามีสวนผัก ที่เขาทำปลูกผักขายเนาะ ปลูกผักส่งตามตลาด ก็เขาปลูกหลายอย่างทั้งผักไทยผักฝรั่งเนาะ ปลูกแล้วก็ส่งตลาด เนี่ยแหละอยากจะไป อยากจะไปถ่ายวิดีโอมาให้ดูกัน